ฮุนเซนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำที่มีสไตล์การทูตที่แหกขนบธรรมเนียมของอาเซียน เพราะว่าเขามักเคลื่อนไหวทางการทูตแบบฉายเดี่ยวหรือกล้าได้กล้าเสีย สื่อต่างประเทศมักบอกว่าเขามีสไตล์ทางการทูตแบบ Cowboy Diplomacy หรือการกระทำที่ดำเนินนโยบายระหว่างประเทศแบบหุนหันพลันแล่นโดยไม่ปรึกษาผู้ใด ยกตัวอย่างเช่น ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสอง กัมพูชาในฐานะประธานอาเซียน ภายใต้การนำของฮุนเซน ล้มเหลวในการออกแถลงการร่วมที่พาดพิงถึงทะเลจีนใต้ ท่ามกลางความแคลงใจ เนื่องจากกัมพูชามีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับจีนทำให้นั่นเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์อาเซียนที่ล้มเหลวในการออกแถลงการร่วมกันหลังจบการประชุม ต่อมาปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงที่กัมพูชาเป็นประธานอาเซียน ฮุนเซนพยายามดึงรัฐบาลทหารเมียนมากลับเข้าสู่อาเซียน เดินทางพบปะผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาโดยไม่ผ่านฉันทามติกับอาเซียนก่อน ในขณะที่ประเทศสมาชิกพยายามหลีกเลี่ยงไม่ข้องเกี่ยวหลังเกิดรัฐประหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดการมาเยือนของเขาทำให้รัฐบาลทหารมีความชอบธรรมและเป็นการแบ่งแยกอาเซียน ทำให้กลุ่มอาเซียนไม่สามารถพูดเป็นเสียงเดียวกันได้